สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคันตีเหยื่อปลอมมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นคันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับคันคุณหยินเทลตันนะครับ ขนาดความยาวที่ หก ฟุต weight สามขีดแปดนะครับ วันนี้เป็นคัน spinning สองท่อนนะครับ เอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับ คันคุณหยินเทลตันรุ่นใหม่นะครับ หก ฟุตนะครับ สองท่อน สามขีดแปด น้ำหนักคันนะครับ จะเบาลงนะครับกว่าคัน รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ คือ หกฟุตหก สองท่อนเนี่ยนะครับ อยู่พอสมควรเลยนะครับ sense ดีเลยนะครับ คันตัวนี้นะครับ คันเบา sense ดีนะครับ ซึ่งคันตัวนี้ผมเองก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพราะว่าค่อนข้างจะชอบกับคันที่สั้นนะครับ แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ เดินทางเอาไว้หลังรถเก๋งนะครับ ได้อย่างสบายๆนะครับ อันนี้ก็เอาไปใช้อยู่นะครับ กับคัน spinning นะครับ สามขีดแปด หก ฟุตนะครับ ใช้ตกปลากระสูบนะครับ ปลากระพงนะครับ เกี่ยวเหยื่อยาง ปลายาง หรือว่าเคาะปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ หก ฟุต สองท่อน สามขีดแปด นะครับ คุณหญิงเทลตันรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคันนะครับ รูปแบบของคันนะครับนะครับ ความสวยงามของคันรุ่นนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดซองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายละเอียดเจ้าคันคุณหญิงเทลตัน หก ฟุต สามขีดแปด spinning ตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็น คัน blank โทเลนะครับ ซึ่งจะมีคันน้ำหนักเบามากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันที่น้ำหนักเบามากๆนะครับ ช่วยให้เราสามารถตกปลาได้ทั้งวันเลยนะครับ sensitive นะครับ ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ sense ดี power lift ดีนะครับ กับคันคุณหญิงเทลตันนะครับ weight เหยื่อที่ให้มานะครับ สองถึงแปด กรัมนะครับ weight สายนะครับที่ให้มา สามถึงแปด ปอนด์นะครับ เราก็ตีตั้งแต่งานเล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอาจิใช้ฝั่งก็ได้นะครับ งานอาจิใช้ฝั่งเนี่ยนะครับ ใช้นะครับ micro jig นะครับก็ได้ หรือว่า micro spoon ก็ได้ สามจุดห้า กรัมนะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่ออาจินะครับ หนึ่ง กรัมนะครับ สอง กรัมก็ได้นะครับ ตัวนี้กับคุณหยินเทลตันนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นคันโทเลนะครับ blank โทเลคาร์บอนนะครับ น้ำหนักเบามากๆนะครับสำหรับเจ้าคันเทลตันตัวนี้ หก ฟุต มีไกด์ให้มานะครับทั้งหมด แปด ตัวนะครับ รวม tip top ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไกด์ Far Side ด้วยนะครับฟูจิ Far Side นะครับ ทนความร้อนนะครับ แล้วก็ช่วยให้การตีนั้นนะครับ หรือการกอเก็บสายนั้นไหลลื่นนะครับไร้กังวลนะครับ เรื่องของการตีสะดุดนะครับ ไกด์ฟูจินะครับ Far Side ของเทลตันรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ให้มาอย่างครบครันเลยนะครับสำหรับ คันตัวนี้นะครับพกพาสะดวกน้ำหนักเบาตีได้ทั้งวันเลยนะครับแล้วก็เป็นกาไฟโทเลด้วยนะครับตัวนี้นะครับแบงค์โทเลน้ำหนักเบานะครับก็เข้ามาแล้วนะครับเอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับพี่ๆที่สนใจก็สามารถนะครับจับจองสั่งซื้อเป็นเจ้าของได้นะครับสำหรับเจ้าคันคุณหญิงเทลตันนะครับ ตัวนี้นะครับหกฟุตสามขีดแปดนะครับ น้ำหนักเบามากๆนะครับ ก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับแล้วก็พี่ๆที่สนใจสินค้ารุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าเข้าไปชมนะครับ สินค้าได้ในเว็บไซต์นะครับพิมพ์ตี๋น้อยตกปลาใน Google นะครับแล้วก็เข้าไปชมสินค้าในเว็บไซต์นะครับ คันตีเหยื่อปลอมคันตกปลาหน้าดินอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับแล้วก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้สั่งซื้อกันเข้ามาได้ทาง Facebook ทาง ไลน์ ไลน์ แอดนะครับก็มีให้ นะครับหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับทางร้านก็จะรีบดำเนินการจัดส่งให้นะครับก็ฝากพี่ไว้ครับสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับกับคันคุณหญิงเทลตันหกฟุตสองท่อนเวทสามขีดแปดนะครับ spinning นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมาครับสวัสดีครับ